สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆในการใช้มือถือของ Xiaomi มาฝาก สำหรับคนที่ต้องการอัปเดตแอปใน Play Store ของมือถือ Xiaomi จะต้องเข้าไปที่ Play Store เดี๋ยว รอให้ Wi-Fi ติดก่อน ลองอีกครั้ง Wi-Fi ไม่ติดทั้งนั้น เวลาอัปเดตแอปต่างๆ ในมือถือทั่วไปเราก็จะเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็ไปที่ แอป ในมือถือ Xiaomi จะต้องเข้าสองชั้นคือเข้าไปที่ อีกทีนะครับ รูปโปรไฟล์แล้วก็จัดการแอปและอุปกรณ์ จากนั้นเข้าไปที่ อัปเดต มีการอัปเดต ถึงจะเจอการอัปเดตแอป แล้วก็ให้ทำการอัปเดตทั้งหมด หากคนที่รู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ หากคนที่ยังไม่ได้รู้ ว่าเวลาอัปเดตแอปต้องเข้ายังไงของมือถือ Xiaomi ให้ทำตามนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ